ถามมาว่าความเสี่ยงของธุรกิจคืออะไร ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องยอมรับก่อนว่าสมัยก่อนนะคะสิบกว่าปีที่แล้วไม่เคยคิดไม่เคยคำนึงอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงมาก่อนเลยค่ะ ไม่มีการวางแผนไม่มีการจัดการความเสี่ยงใด ๆ เลย ขายอย่างเดียวค่ะขายอย่างเดียว โดนสำนักงานบัญชีโกงภาษี โดนสรรพากรปรับ โดนลูกค้าเบี้ยวโดนโกงเงิน สั่งสินค้ามาก็ได้ไม่ตรงสเปค หลาย ๆ เรื่องนะคะ ที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่รับมือได้บ้าง รับมือไม่ได้บ้าง แก้ปัญหาได้เร็วบ้าง แก้ปัญหาได้ช้าบ้าง ปัญหาภายในที่เราควบคุมได้เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้รวดเร็ว แต่ถ้าเป็นปัญหาภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้ เกิดโควิดขึ้นเนี่ยค่ะ ไม่ได้วางแผนเรื่องความเสี่ยงใด ๆ ไว้เลย เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งหมด ปัญหาที่เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้เลยก็คือสต็อกบวมนะคะ โดยเฉพาะสินค้ากลุ่มสกินแคร์ที่ฐานลูกค้าหลักเราคือคนจีน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ในคลิปก่อนหน้าว่า packaging ที่เราสั่งมาสต็อก พอไม่เกิดการขายก็ไม่มีการผลิตดังนั้นเนี่ยสต็อกก็คือค้างไว้แล้วยังไม่พอลูกค้าก็มาเทอีก แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรู้จักวางแผนความเสี่ยงค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้มีการวางแผนจัดการเรื่องของความเสี่ยงไว้บ้างแล้วค่ะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างท่วงที ก็ฝากไว้นะคะว่าความเสี่ยงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกธุรกิจทุกงานทุกอย่างทุกสิ่ง เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับธุรกิจของเราด้วยค่ะ ขึ้นอยู่กับหลาย ๆ ปัจจัยนะท้ายอ่ะไม่ว่าความเสี่ยงอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือสติค่ะ เราต้องมีสติ เพราะสติจะทำให้เราจัดการปัญหาหลาย ๆ อย่างได้ค่ะทุกคน